พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นข่าวดีสำหรับลูกหนี้ภาคธุรกิจนะคะเพราะว่าล่าสุดทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการปรับปรุงเงื่อนไขโครงการทางด่วนแก้หนี้เพื่อลูกหนี้ที่มีเจ้าหนี้หลายรายค่ะวงเงินสองร้อยห้าสิบล้านบาทขึ้นไปนะคะก็สามารถที่จะลงทะเบียนแก้หนี้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปค่ะ นางธัญนิตนิยมการผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินสองธนาคารแห่งประเทศไทยธปท.นะคะได้มีการเปิดเผยว่าได้ปรับปรุงโครงการทางด่วนแก้หนี้ให้สามารถช่วยเหลือลูกหนี้ธุรกิจได้ทั่วถึงแล้วก็สอดคล้องกับลักษณะปัญหาที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยลูกหนี้ธุรกิจที่มีเจ้าหนี้หลายรายมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้นะคะอย่างเช่นวงเงินรวมตั้งแต่สองร้อยห้าสิบล้านบาทขึ้นไปและประสบปัญหาในการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ทีละรายหรือไม่สามารถทำได้ครบทุกรายค่ะสามารถที่จะลงทะเบียนขอปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้หลายรายพร้อมกันได้ในคราวเดียวตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ส่วนลูกหนี้ธุรกิจอื่นๆหรือว่าไม่ได้มีเจ้าหนี้หลายรายแล้วก็มีปัญหาการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้สามารถที่จะลงทะเบียนแจ้งปัญหาผ่านทางด่วนแก้หนี้รวมถึงสามารถที่จะแจ้งขอรับคำปรึกษาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาหนี้ผ่านโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ทางด่วนแก้หนี้ปัจจุบันก็มีผู้ให้บริการหรือว่าเจ้าหนี้ในเครือข่ายจำนวนเจ็ดสิบห้าแห่งแล้วนะคะนับตั้งแต่เริ่มโครงการมีลูกหนี้ได้รับความช่วยเหลือจำนวน สองแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บัญชีหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะตกอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะของผู้ที่เข้าเงื่อนไขและก็ส่วนใหญ่เป็นลูกหนี้รายย่อยค่ะ